พระราชประวัติ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ทรงเป็นพระโอรสองค์ที่ หกสิบเก้า ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และองค์ที่เจ็ดในสมเด็จพระศรีสวรีธิราบรมราชเทวี พระพันปีวสาอัยยิกาเจ้า สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ เดือนยี่ ปีเถาะ ขึ้นสามค่ำ ซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ในพระบรมมหาราชวัง สมเด็จพระราชนกนาถ พระราชทานนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช พระองค์ทรงผนวกเป็นสามเณรเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิยาวโรรส ทรงเป็นพระราชอุปยาจารย์ ประทับ ณ พระตำหนักทรงพจน์ วัดบวรนิเวศวิหาร และทรงลาผนวกเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด
การศึกษา การศึกษาเบื้องต้นเมื่อทรงพระเยาว์ ทรงศึกษาณโรงเรียนราชกุมารในพระบรมมหาราชวัง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด โรงเรียนนายร้อยชั้นประถม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด โรงเรียนกินนอน แฮโร ประเทศอังกฤษ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ Royal Prussian Military College ณ เมืองพอทสดัม ประเทศเยอรมัน แล้วทรงย้ายไปเรียน ณ Imperial German Naval College Freiburg พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาทหารเรือ โดยทรงสอบไล่ปีสุดท้ายได้ที่สอง และทรงชนะการประกวดออกแบบเรือดำน้ำ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ทรงศึกษาเตรียมแพทย์ ณ มหาวิทยาลัย ฮาร์วาร์ด สหรัฐอเมริกา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ทรงศึกษาวิชาสาธารณสุข และวิชาปรีคลินิกบางส่วน ที่ School of Health Officer ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ร่วมกับ เอ็ม ไอ ที พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยหกสิบสาม เสด็จนิวัตพระนคร เนื่องในพระราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พระพันปีหลวง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ทรงสำเร็จการศึกษาสาธารณสุข ทรงได้รับประกาศนียบัตร ซี พี เอช พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ทรงศึกษาวิชาแพทย์ต่อที่มหาวิทยาลัย เอดินบะระ สกอตแลนด์ แต่ประชวรเพราะอากาศหนาวจัด จึงเสด็จนิวัตพระนครอีกครั้งหนึ่ง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ทรงศึกษาวิชาแพทย์ต่อที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เดือนมิถุนายน ทรงสำเร็จวิชาแพทย์ ทรงได้รับปริญญา Doctor of Medicine เอ็ม ดี เกียรตินิยม ชั้น Cum Laude และทรงได้รับแต่งตั้งเป็นสมาชิกสมาคม เกียรตินิยมทางการศึกษาแพทย์ Alpha Omega Alpha วันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เสด็จกลับถึงกรุงเทพ
พระราชอิสริยศักดิ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ภายหลังโสกันต์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้สถาปนา สมเด็จเจ้าฟ้าชายมหิดลอดุลยเดช ขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าต่างกรม มีพระนามตามพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช นเรศวรามหาราชาธิบดินทร์ จุฬาลงกรณราชารางกูร สมบูรณ์เบญจพรสิริสวัสดิ์ ขัตติยวโรโตสุชาติ คุณสังกราชเกียรติประกิตรักวิจิตรพิสิทธิบุรุษ ชนุดมรัตน์พัฒนศักดิ์ อัครราชวรกุมาร กรมขุนสงขลานครินทร์ มุสินามให้ทรงศักดินาว่า สี่หมื่น ตามพระราชกำหนดอย่างสมพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ภายหลังสวรรคตแล้ว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ พุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดลทรงสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระราชบิดาเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม วันที่ เก้า มิถุนา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ประกาศเฉลิมพระอิศสมเด็จพระราชบิดา ตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ทรงพระราชฐานันดรศักดิ์เสมอด้วยสมเด็จพระวราราชเจ้า
ตำแหน่งราชการประจำราชนาวีเยอรมัน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สำรองราชการกรมเสนาธิการทหารเรือ วันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ประจำกองอาจารย์โรงเรียนนายเรือ แผนกแต่งตำรา วันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ทรงลาออกจากทหารเรือ อธิการกรมมหาวิทยาลัย กระทรวงศึกษาธิการ ผู้บังคับบัญชาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ข้าหลวงตรวจการศึกษาทั่วไป กระทรวงศึกษาธิการ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด จนสวรรคต นายกกรรมการ คณะแพทยศาสตร์และศิริราชพยาบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตำแหน่งราชการพิเศษ กรรมการสภากาชาดสยาม กรรมการกิตติมศักดิ์ วชิราวุธ วิทยาลัย กรรมการการปกครอง และประธานกรรมการอำนวยการวชิระพยาบาล พระอาจารย์พิเศษ คณะอักษรศาสตร์และวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงสอนวิชากายวิภาคเปรียบเทียบประวัติศาสตร์ และจุลกายวิภาคศาสตร์ พระอาจารย์พิเศษ คณะแพทยศาสตร์และศิริราชพยาบาล ทรงสอนวิชาสุขาภิบาล และมารดาทารกสงเคราะห์ ทรงงานในฐานะแพทย์ แพทย์ประจำโรงพยาบาลแมคคอมิก เชียงใหม่ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
อภิเษกสมรสพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมขุนสงขลานครินทร์ อภิเษกสมรสกับนางสังวาลย์ ตะละภักดิ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และเสด็จมาพระราชทานน้ำสังข์เมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ณ วังสระปทุม พระราชโอรสและพระราชธิดา สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ประสูติวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ณ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรอานันทมหิดล พระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ณ เมืองไฮเดลเบิร์ก ประเทศเยอรมนี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชสมภพเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ณ เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา
การประชวร ประชวรด้วยโรคพระวักกะ พิการเรื้อรังในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก แพทย์ในยุโรปคนหนึ่งกราบทูลว่า จะทรงมีพระชนชีพอีกเพียงสองปี ประชวรด้วยโรคไส้ติ่งอักเสบ ก่อนการสอบไล่เพื่อปริญญาแพทย์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แพทย์ต้องถวายการผ่าตัดเมื่อทรงสอบไล่แล้ว ประชวรด้วยโรคฝีบิดในพระยกนะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ประชวรอยู่สี่เดือน มีโรคแทรกซ้อนคือ พระอาการบวมน้ำในพระปัปผาสะ และพระหทัยวาย สวรรคต เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที พระชนมายุ สามสิบเจ็ด ปี แปด เดือน ยี่สิบสาม วัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ มหาจักรีบรมราชวงศ์ ปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษ นพรัตนราชวราภรณ์ เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ห้า เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่หก และเหรียญราชาภิเษกทองรัชกาลที่เจ็ด
พระราชนิพนธ์สำคัญทางการแพทย์ หนึ่ง โรคทูเบอร์คูลิส พิมพ์แจกในงานพระราชทานเพลิงพระศพ จอมพลสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สอง วิธีการปฏิบัติการสุขาภิบาล ทรงแสดงในการอบรมแพทย์สาธารณสุข พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด สาม The Phlebotomy Lesson in Massachusetts A Report of Two Indigenous Cases J A M A ninety sixteen oh seven to six sixteen oh seven to sixteen oh six May nineteen nineteen twenty-eight
พระราชกรณียกิจในการปรับปรุงการสาธารณสุข ทรงร่วมในการพิจารณาพระราชบัญญัติการแพทย์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก โดยทรงแก้ไขข้อขัดข้องและความขัดแย้งต่างๆ จนลุล่วงไปด้วยดี ทำให้กฎหมายฉบับนี้ ซึ่งเป็นกฎหมายการแพทย์ฉบับแรกประกาศใช้ได้ ทรงส่งเสริมการมารดาและการทารกสงเคราะห์ โดยทรงวางโครงการให้ดัดแปลงวชิรพยาบาล เป็นโรงพยาบาลคลอดบุตร เป็นศูนย์อบรมศึกษาพยาบาลผดุงครรภ์ พยาบาลสาธารณสุข สังคมสงเคราะห์ และหมอตำแย เพื่อจะได้มีผู้ทำงานด้านมารดาและทารกสงเคราะห์เพิ่มขึ้น ทรงช่วยในการอบรมแพทย์สาธารณสุขมณฑล ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด โดยทรงสอนวิชาปฏิบัติการสุขาภิบาล ทั้งภาคทฤษฎีและการอบรมภาคสนาม พระราชกรณียกิจอื่นๆ เกี่ยวกับวิชาการแพทย์ และวิชาที่เกี่ยวเนื่อง ทรงสนับสนุนหม่อมเจ้าพูนศรีเกษม เกษมศรี ในการรับนิสิตแพทย์หญิง ทรงมีพระดำริจะสร้างโรงเรียนสาธารณสุขในโอกาสต่อไป พระราชทานทุนศึกษาทันตแพทย์หนึ่งทุน ท่านผู้นี้ภายหลังเป็นบุคคลสำคัญ ในด้านการสร้างคณะทันตแพทยศาสตร์ และมีรับสั่งกับนายแพทย์วาด แย้มประยูร ซึ่งสำเร็จทั้งแพทย์และทันตแพทย์ว่าจะพระราชทานทุนในการตั้งโรงเรียนทันตแพทย์
พระราชกรณียกิจต่อการศึกษาวิชาอื่น ๆ การประมง พระราชทานเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ให้กรมประมงส่งคนไปเรียนวิชาการประมง จำนวน สาม คน กรมประมงมีความสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง ดอกเตอร์เอช เอ็ม สมิธ ซึ่งเป็นที่ปรึกษากรมประมงสำรวจพบปลาบู่พันธุ์ใหม่ที่จับได้ที่อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี จึงตั้งชื่อว่า มหิดลเนียนมอนี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า กรมสามัญศึกษาพระราชทานทุนให้โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยจ้างครูชาวต่างประเทศ หนึ่ง คน